สวัสดีค่ะ เรามาต่อด้วยเมนูอาหารนะคะ จากสวนอาหารธ.กุ้งเผานะคะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ภาพที่เห็นนี้นะคะก็คือกุ้งเป็นๆเลยนะคะ ที่อยู่ในบ่อของเขานะคะ เราสั่งกุ้งมาขนาดไซส์กลางนะคะ ก็อยู่ที่ราคากิโลละ 450 บาทนะคะ น้ำจิ้มของเขาก็ถือว่าเด็ดเลยนะคะ มีประมาณ 1 กิโลนี้ตกประมาณ 17-18 ตัวนะคะ เนื้อกุ้งจะยังฉ่ำๆมากเลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ เมนูนี้หม้อละ 200 บาทนะคะ มีกุ้งประมาณ 5-6 ตัว อันนี้เป็นน้ำข้นนะคะ เพราะเราสั่งมา 2 แบบเลย เมนูนี้นะคะก็คือตำไทยกุ้งสดนะคะ มีกุ้งประมาณ 4-5 ตัวนะคะ จานละ 150 บาท เมนูนี้ก็คือปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ เมนูนี้ก็ 250 บาทนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของร้านนะคะ ตามซุ้มต่างๆนะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนนะคะ เราก็เลยถ่ายเมนูมาฝากนะคะ ถ้าใครมาก็สามารถแวะมาทานร้านนี้ได้นะคะ